มาเซลฟี่กันเถอะนะ
ใครน่ะ
โอ้
อย่าบอกนะว่านั่นเลือดจริงๆงั้นเหรอ
ใจเย็นก็แค่น้ำสตรอเบอรี่เอง
เออเยี่ยมเลย
ถามจริง เฮ้ยกลับมานี่นะ
เร็วเข้าทุกคน
เอ้าเฮ้ยอ๋อ ไม่นะ
เรามีสาวฮอตคนใหม่แล้ว
เฮ้ย
ว้าว
ดูผมฉันสิเอาจริงดิไม่มีใครสนฉันแล้ว <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ดูสภาพฉันสิ ไม่นะตื่นได้แล้วโอ๊ย ฉันต้องกลับมาป๊อปให้ได้ อันดับแรกเลยนะ ผิวซีด <gasps> ลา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 โอ้โอ้โอ้จะแบบโอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ไม่นะโอ้ยโอ้ยมายา ขอโทษนะคะแม่ ผิวซีดๆมาแล้วจ้า เย็นจังเลยมันจะได้ผลไหมโอ้ไม่นะ ลืมแกะพลาสเตอร์ออกอะ โอ้โถเอ้ยโอเค โอเคลองใหม่อีกครั้ง โอ้เอาคืนมาเนาะโอ้ โอ้ยมันเจ็บจังเลยอะแม่ มายาห้ามเอาของกินมาเล่นนะลูกโหยขอโทษนะคะแม่โอเคหน้าฉันติดลงบนโต๊ะเลยอะงั้นก็ โอ้ยได้ผลด้วยอะฮะ perfect เลย แล้วทำไงกับเขี้ยวอะ ฉันคิดไม่ออกเลยอะโอ๊ย ฉันทำเล็บหักเหรอ ต้องรีบซ่อมด่วนเลยโอเคโอเคเกือบไปแล้วเฮ้ยคำตอบอยู่ตรงนี้เองนะ <laughs> ถึงจะยากแต่ว่าฉันสามารถโอ้ไม่นะโอ้อย่าหลุดสิ ช่างมันเถอะ ทีนี้ก็ชุด ไหนดูสิไม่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 นี่ก็ไม่ได้เลยมีแต่สีชมพูอ่ะ โอ้ตายแล้ว มายาจ๊ะช่วยเอาขยะไปทิ้งหน่อยได้ไหมจ๊ะโอ้ยเมคอัพเมื่อกี้โอ้ยเด็กสมัยนี้ เดี๋ยวก่อนสิคะฉันได้ไอเดียแล้ว เจ๋งใช่ไหมล่ะ ใช่เลย ปังมากแม่ เป็นยังไงบ้างล่ะตัวแม่น่ะกลับมาแล้ว <laughs> โอ้เฮ้ย
โอ้เฮ้ยว่าไง
ไงฮะเอ้าจะไปไหนอะ
ไงสาวี จะไปปาร์ตี้ฉันไหม
ไม่รู้สิคือว่าคงไปมั้ง
อะไร
<laughs> ไม่คิดจะชวนฉันเลยเหรอ
ก็อาจจะนะ ทำไมไม่จูบฉันล่ะ
โอเคพร้อมแล้ว
เอ้ยฝันนั่นถ่ายไปให้คนอื่นดูดีกว่า
ไม่เอาเหรอ เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ขอฉันดูหน่อยสิ
ตลกจังเลย
พวกเธอนี่มันใจร้ายมากเลย
แต่ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ล่ะ
มายาเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยพวกเธอใจร้ายมากเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยน่าเกลียดจังเลยฮะ
ใจ
ฉันไม่เคยเจออะไรแย่แบบนี้เลย
เฮ้ย มายา
ไม่ต้องมายุ่ง
มายาอย่าร้องไห้เพราะพวกนั้นเลยนะ
แต่ว่าฉันไม่มีทาง popular เหมือนเธอหรอกนะ
เฮ้ยนี่พอเถอะ เราก็แค่ต้องแปลงโฉมเธอนิดหน่อยเองฮะ
แน่ใจเหรอ
แน่นอนสิ มามะ
โอเค
โอเคทีนี้ก็ได้เวลาแปลงโฉมให้เธอแล้วล่ะ ห้องนี้มันชมพูจังเลย
ไม่ชอบเหรอ
อะไรกันเนี่ยโอ้ เราต้องเปลี่ยนพวกนี้นะ โอมจง makeover ด้วยวิญญาณอันมืดมน
เธอเป็นอะไรไหมอ่ะอุ๊ย
เดี๋ยวนี้ ก็ยังชั่วเนาะ
โอ้
perfect เลย
แล้วของทั้งหมดของฉันไปไหนเหรอเฮ้ยเจ้ายูนิคอร์นยังอยู่นี่นาโอ้
ไม่ได้เธอต้องไม่ใช้พวกมันหรอกนะมายา
แต่ว่าของเล่นฉัน เธอทำอะไรลงไปอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ บอกลาได้เลยแล้วเธอต้องขอบใจฉัน ว้า มันเยอะไปแล้วนะ ควันเพียบเลย ชาดา
ของเล่นของฉันอะ
เชื่อฉันเถอะนะ เดี๋ยวก็ดีเองอ่ะ
นี่เธอทำอะไรของเธอ
นี่แน่ ดูนี่ใครมาน่ะ
ไหนอะ ไหน
ฉันต้องใช้สมาธิ งดงามมากดีเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะฮะโอ้
นี่ไง
อ๋อ
อยู่เฉยๆนะจ๊ะ ผมสีดำจะต้องเหมาะกับเธอที่สุดงามหยด
โอ้
และตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เธอชอบไหมล่ะโอ้แน่นอน มันสวยมากเลยได้เวลาแต่งหน้าแล้ว <laughs> ฉันจะทำให้เธอปังที่สุดเลยล่ะจ้า มาเริ่มจากผิวกันก่อนเลยดูให้ดีนะ อ่ะฮะแล้วก็แป้งวิเศษของฉันเอง สูตรลับจากนรกเลยนะนี่ไง เรียบเนียนบางเบาด้วย ใช่เลยผิวเธอได้สิ้นมาศพแล้วมายา
โอ้เหมือนจริงๆด้วยอะแล้ว ยังไงต่อเหรอ
ก็ต้องเป็นตานะสิ
อะไรติดมุมปากเธอ
อ๋อเหรอ โทษทีน้ำองุ่นนะ มันมีประโยชน์มากเลยนะ
โอ้ว้าวแจ่มเลย
เราต้องให้คุณยายช่วยหน่อยค้างคาว
ค้างคาวเหรอนี่อย่ากัดฉันนะเฮ้ย
นี่น่ะเหรอ
คุณยายอะ
อ่ะหวัดดีค่ะคุณยายคิดถึงคุณยายมากเลยล่ะค่ะ perfect ตาดำโบได้ใจ ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนชุดนะ
จริงเหรอ
โอ้นี่แหละเหมาะเลยอ่ะโอ้ไม่นะโอ้แสงแดดโอ้ยทีนี้ก็เจาะแขนโอ้ยก็ยังชั่วหน่อย
นั่นมันม่านของแม่ฉันนะ
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเดรสของเธอแล้ว
โอ้ว้าว สีนี้ perfect ที่สุดเลยอะ
ทีนี้เธอคิดว่ายังไงบ้างล่ะ
ฉันปลื้มมากเลยล่ะ
โอ้ตายแล้วโอ้ยเขี้ยวโถอ๋อฉันรู้แล้วขอยืมก่อนนะคะ คุณยายไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่นาเนาะ มันคมกริบเลยล่ะอะอย่าขยับนะ นี่ไง
โอ้ ในที่สุดฉันก็เป็น VAMPIRE แล้ว
เราพร้อมไปปาร์ตี้หรือยังจ๊ะ
แน่นอน
เจ๋งมากพวก ใช่แต่ซาวี่อยู่ไหนน่ะ นี่นายดูนั่น ไม่จริงนะ นั่นมายาจริงๆเหรอ เปลี่ยนไปเยอะเลย
เฮ้
เฮ้ยพร้อมแล้วหรือยัง
<laughs> พร้อมแล้วล่ะ ฉันดูเป็นไงจ๊ะหนุ่มๆ
หลบหน่อย โอ้มายาเธอสุดยอดเลย
<laughs> แน่นอนจูบฉันสิมาเลยมะ
โอ้จริงเหรอโอเค
ได้เวลาเอาคืนแล้วคนเฮงซวยเอ้ย
อ๋อ
โถเอ้ยฮะนายไม่คู่ควรกับฉันสักนิด
โอ้ โถ่เอ้ย
<laughs> เก่งมากเลยละจ้า
เป็น VAMPIRE นี่เจ๋งจริงๆเลย
โอ้ใช่แล้ว ดูนี่สิ ฉันยังจำตอนนั้นได้ดีเลยละนะ
มันจะต้องเป็นผลงานที่เจ๋งสุดๆ
เล็งและ ยิง
<laughs> ว้าว
โอ้โอ้
สาวี เธอยายเด็กดื้อ
โอ้ฉันแค่อยากเล่นกับพี่นะ
ดูสิ่งที่เธอทำกับงานของฉันสิมันเละแล้วเนี่ย
Oopsie
ไปนอนได้แล้วเลยเวลานอนของเธอแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตึ้มตื่นเต้นจังเลยเย้ได้เวลาจัดเตียงแล้วฮะ เรียบร้อยเรเชล
ให้ตายมนุษย์ อี โอ้เยี่ยมเลยเจ๋งโอ้เขาหล่อจัง
เรเชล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 กินข้าวแล้วก็ไปเรียนกันเถอะนะ
ฮะ มันเธอต้องการอะไร ฮะ อย่ามายุ่งน่ะ
เอ้าเราทั้งคู่จะสายนะเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าลุกเร็ว โอ้ยฮะ อี ฮะ อะไรเนี่ย
ของเหลือน่ะไปไกลๆได้แล้ว
ไปเตรียมตัวดีกว่า แพ็คของที่จำเป็นมิสเตอร์ฟลัฟฟี่ มิสเตอร์แฮร์รี่และดินสอ แต่ว่าก่อนอื่นมากินอาหารเช้าเนลเฟล็กกันฮะ
น่าอร่อยแม่บอกว่ามะเขือเทศดีต่อฉันน่ะแม่รู้เสมอว่าอะไรดีที่สุด มันจะอร่อยขึ้นในไม่ช้าเลยล่ะน่าจะพอแล้วล่ะนะ มากินกันเถอะ หวานนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก น้ำตาลน้ำตาล
ว้าวอาหารเช้า
อาหารเช้าของฉันแต่
ขอบใจนะน้องฉัน
เฮ้ยไม่ยุติธรรมเลยเอาเถอะฉันมีสำรอง ต้องเตรียมของสำรองไว้ตลอดนะทุกคนน้ำตาลด้วย รู้แล้วว่าต้องทำยังไง นี่สำหรับพี่สาวสุดที่รัก
เอ้าเธอคิดว่าจะแกล้งฉันได้สินะ เอาจริงดิ
ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว
หึเฮ้ซาวีค้างคาว
ไหน
โดนนี้ซะ
มีค้างคาวที่ไหน เรเชล
<laughs> เธอดูตลกจัง เอ้า ฟู่ปลอดภัยแล้ว
ว้าวอยากเคลื่อนไหวเร็วๆจัง
ต้องมีสักวันนะ
เฮ้ยเรเชล
เอาไงทิมมี่
เป็นไงบ้าง
ขอโทษเรื่องน้องของฉันด้วยนะ
โอ้ไม่เป็นไรฉันมีของขวัญมาให้ด้วย
โอ้ขอบใจ
ให้ฉัน
ว้าวเป็นวันที่ดีจริงๆฮะโอ้เงินนี่
ให้ฉันใส่ให้นะ
โอ้
ฉันต้องปกป้องเรเชลฉันมาช่วยแล้วพี่ เฮ้ยหยุดนะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ย โอ้ยโอ้ยเริ่มหมุนติ้วเลยโอ้ย
สาวีเธอทำอะไรเนี่ย
ฉันแค่อยากปกป้องพี่จากเงินเท่านั้นนะ
แต่มันคือพลาสติกนะ
อ่ะฮะ
ไปกัน
โอเค
สงครามบนกระดาษ
มาทาสีกันฮะ โอ้ว้าวเพื่อน
สาวีเธอลืมของน่ะ เธอไม่มีทางเป็นแวมไพร์ที่ดีได้แน่
ฮัทเชยโอ้ นี่คือนักเรียนใหม่ของเราสาวีทักทายสาวีกันเลยเด็ก
ไงสาวี
ๆยินดีต้อนรับนะมาเริ่มเรียนกัน
โอ๊ยเจ็บจัง ครูคะช่วยด้วย คุณแม่อยู่ไหน
กลิ่นอะไรเนี่ยโอ้ ตอนนี้หิวน้ำจังอยากกิน
เธอเป็นอะไรน่ะ
อยากกินอยากกิน
ครูคะ โอ้แม่
สีแดงน่าอร่อยอยากเลียจังเลย
สาวี
แซนด์วิชของฉันนะ โอ้ยแซนด์วิชของฉันอยู่ไหนเนี่ย
เอาเธอออกไป อ่ะเด็กน้อย เอ้า ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
อีกระเทียมไปให้พ้นเลย
โอ้โอ้โอ้ แปลกๆรู้สึกดีขึ้นแล้วเฮ้ยเธอ
เออโอ้
โอ้ว้าวรอที่จะเป็นแวมไพร์เหมือนพี่สาวไม่ไหวแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะโอ้
โอ้เขาอยู่นั่นเจ้าชายสาย
ฮะ
dark ของฉัน เฮ้ยที่รัก
ไงที่รัก
เออ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้องสาวเธอนี่ช่วยด้วยได้โปรด
สาวีหยุดนะ
โอเค ของเล่นของฉัน อยากมีแฟนบ้างจัง
เอ้ยแล้วเจอกันนะเรส
เราเจอกัน เธอ ฉันจะเปลี่ยนเธอ
อะไรพี่จะทำอะไร
เธอเป็นสกังแล้ว
ฉันเป็นสกังเหรอ
อะไรนะ
สกังสกัง
พระเจ้า
โอ้ อะไรเนี่ย
อะไรน่ะ เธอทำอะไรอยู่น่ะดูสิ
ดูเธอสิ
เหม็น สบายจังเลย
โอเคพอแล้วล่ะ
โอ้ ไอ้ฉันอยู่ไหนอะ เฮ้ย
โอ้
เป็นอะไรไหมอะ
โห
oopsie
ในที่สุด
อ้าวโอ้ยเหนื่อยจังเลยอยากงีบแล้ว โอ้แวมไพร์ จะได้เคี้ยวแล้วฉัน
ยินดีต้อนรับเด็กๆเธอ พร้อมจะเป็นแวมไพร์หรือยัง
ไม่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 ฉันไม่อยากเป็นแวมไพร์ไม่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  เรเชล เรเชลเรเชลฉันกลัว
หืม โอ้ซาวีเธอมาทำอะไรที่เตียงของฉันเนี่ย
ของีบด้วย ขอฉันนอนด้วยนะ
ไม่
ได้โปรด
ก็ได้
เย้รักพี่จังเลยน่ารัก
เออ
อ้าว
โอ้เยี่ยม เออเออ โอ้โอ้ แบบนี้จะนอนได้ไงกัน ใช้เตียงเด็กของเธอก็แล้วกัน ทั้งเล็กและมีกลิ่นแปลกๆด้วย ไปให้พ้น
เรเชลเรเชล เรเชล เรเชล
อีกแล้วเหรอ
โอ้เรเชลอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนี่ฉันแบ่งฮากี้ให้พี่นะ
พระเจ้า การบ้านจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> นี่คือเซอร์ไพรส์ให้พี่ลุยเลย
ทำไมฉันง่วงตลอดเลย
<laughs>
ใครทำอ่ะเอาเถอะใช่แล้ว ดูนี่นะ อร่อยจัง
เออจริงเหรอเนี่ยโอ้
เอาแล้วนะ
อย่าเข้ามานะ ไม่สนุกเลยอ่ะโหยหิวจังเลย ฉันอยากกินขนมอ่ะ โอ้แม่เอาขนมไปเก็บไว้ที่ไหนหมดนะโอ้อยู่นั่นนะเยี่ยมขนม เอ้ย หยิบไม่ถึงอ่ะโหยฉันเป็นแวมไพร์นี่ฉันทำได้แต่ว่าฉันต้องระวังอ่ะ ฉันอยากจะให้ตัวเองสูงเท่าพ่อแล้วก็หยิบขนมได้ตลอดจังเลย ใกล้ถึงแล้ว อยู่นั่นไงขนม ฉันอยากได้สีส้มเอา นี่ของเรเชลเหรอ มีอะไรอยู่ด้านในอะว้า
สาวีไม่นะเร็ว โอ้ โอ้ไม่ มาช่วยแล้วสาวี
โอ้ยโอ้ยทำไมฉันลอยไม่ได้อะ
ไม่ต้องห่วงซาวี ฮะไปเจอที่ไหนเนี่ย ฉันจำมันได้ ดูสินี่คือฟันของฉันตอนเด็กๆเหมือนที่เธอมีตอนนี้ไงล่ะ
อ๋อฟันพี่ตอนเด็กเหรอ
ใช่แล้วตรงนี้ แต่ตอนนี้มีเขี้ยวมาแทน
อ๋อ รอที่จะได้เคี้ยวไม่ไหวแล้ว เดาว่าน่าจะยังไม่ถึงเวลาแฮะ
เธอต้องดูแลเขี้ยวให้ดีแล้วรับเขี้ยวด้วยนะซาวี
โอ้ โอ้ ถ้างั้นฉันจะทำเขี้ยวของตัวเอง แม่บอกว่าฉันสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยเจ้านี่ฮะม้วนให้ดีๆแอทดา มาลองกันดีกว่าบางทีเขี้ยวสีชมพูอาจจะเป็นเทรนด์ตอนนี้พี่คิดว่าไง
ไม่ซาวีนั่นของปลอม
ก็ใช่ของปลอม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ โอ้ นี่มันน่าสนใจกว่าเดิมอีก นิ่มจังแล้วก็อีกข้างนึงฮะ
เอาคืนมานี่ของฉันไปเล่นของเธอไป
ใจร้ายหนูเองก็อยากแต่งหน้านะ โอ้ โหมดแอบหยิบ
ไม่
โอ๊ยเรเชล
เดี๋ยวกลับมาอย่าแตะต้องของของฉันนะ
โอเค เจอพวกมันอีกแล้ว
อย่าแตะต้องของของฉัน
โอ้แต่ว่าฉันแค่อยากแต่งหน้าโอ้ไม่สาวีเรเชลไม่อยู่นี่นา
สาวีเธออยู่ไหนน่ะ
ดูสิฉันน่ารักไหม
เครื่องสำอางฉันเอาคืนมานะ ฉันจะจับเธอให้ได้ยายเด็กดื้อ
<laughs> ไม่ได้หรอก
หยุดนะเดี๋ยว
จับฉันให้ได้สิ <laughs>
สวัสดีสาวิใกล้ถึงวันมอบเขี้ยวของเธอแล้ว ยินดีด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
บ๊ายบาย
โอ้ โอ้มีอะไรด้านในแต่งหน้าแวมไพร์เสื้อผ้าและอาหารฮะฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เรเชลพี่คิดว่าไงอะฮะ ดูชุดสีชมพูสวยๆแล้วก็ไม้กายสิทธิ์นางฟ้าสิ
โอ้สาวีเธอไม่ใช่นางฟ้านะเธอเป็นแวมไพร์
แต่ว่าฉันอยากสวยเหมือนพี่นี่นะ
โอ้โอเคโอเคอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวฉันช่วยเองมากับฉันมาอย่าร้องไห้
ฉันอยากแต่งหน้าแล้วก็ดูสวยอะ
เอาล่ะนี่ไงดูนี่สิ
ว้าวอะไรกันเนี่ย
มันคือกล่องเสริมสวยเอานี้ออกซะและนี้ด้วย
อายแชโดว์สีชมพูของฉัน
แหวะสีชมพู ไม่เอา ทนหน่อย เราอยากให้เธอดูเหมือนแวมไพร์ หลับตาแล้วอยู่นิ่งๆนะ ชมพูไม่ใช่สีของเราต้องสีดำ
ตอนนี้ฉันดูเหมือนแวมไพร์หรือยังอะ
ไกลแล้ว เดี๋ยวนะ อะไรน่า
ดอกไม้เล็กๆน่ารักไง
ไม่ได้ห้ามมีของน่ารักน่ารักเจ้านี่ก็ด้วย อีฉันมีของที่เหมาะกว่า หืม ต้องอันนี้แหละ เอาของน่ารักออกไปค้างคาวมาแทน
ค้างคาวเหรอรู้แล้วฉันเรเชลแม่พ่อ
อะไรอีกเนี่ยวอกแวกอีกแล้ว
ฮักกี้วักกี้แม่
เป็นงี้ตลอดเลย
พ่อ เรเชลสาวี
เลิกสนใจมันได้แล้วโอเคนะ
ฮักกี้มิสเตอร์ฟลัฟฟี่
บางทีนี่อาจจะทำให้เงียบได้บ้าง
มิสเตอร์แฮ
ด้วยสีที่เหมาะสมและถูกต้อง
ร์รี่ คุณแม่ตายาย
ทาลงไป เอาล่ะทีนี้ก็รอสำหรับขั้นตอนสุดท้าย แล้วเธอจะต้องทึ่งแน่ๆ glitter นี่แหละที่ครองโลก <laughs> สาวีดูสิพี่มีขนมด้วยล่ะ
ฮะขนมฮะ มันไม่ใช่ขนมนี่โอ้ วิบวับจัง ฉันชอบมันนะ โอ้โอ้ยจะผมดื้อ รสชาติแปลกๆขยะแขยง อี
เว้ยหยุดเลยมาทำผมให้เธอกัน ต้องเป็น character แบบแวมไพร์ เฮ้ ฮะ ฉันทนของฟรุ้งฟริ้งสีชมพูไม่ได้ เอาดีขึ้นเยอะอย่าขยับนะ
โอ้ โอ้อะโอ้ว้าว
แต่มีบางอย่างขาดหายไป ใช่แล้วต้องเพิ่มเครื่องประดับค้างคาว นี่แหละที่ฉันต้องการ หนึ่งตัวต่อหนึ่งข้าง
โอ้ว้าวเรเชลสุดยอดไปเลยอะเสร็จหรือยังอะ
ยังเลือกเสื้อผ้าก่อน
โอเค นี่ของพี่ร้อนไปไม่เอาฮะ
ไม่มีทาง ลืมไปได้เลย
โอเค โอ้ แบบอันนี้สกปรกเกินไปอะ
ไหนดูสิ และตอนนี้ ไม่สกปรกแล้ว
ฮะฉันดูน่ากลัวหรือยังอะ
ยังแฮะเธอต้องมีแว่นตาพิเศษด้วย เรามีอันที่เหมาะกับเธออยู่ ไม่มีอะไรวิเศษเท่าวันมอบเขี้ยวแล้ว เสร็จแล้วล่ะ
ฉันพร้อมทำตัวน่ากลัวแล้ว
ใช่เธอพร้อมแล้ว
It's lalalife.
ทำได้ดีน้องสาว
จริงเหรอ เย้ฮะ ตื่นเต้นจังเลย เดี๋ยวนะนี่มันเดจาวูนี่นะ อีกแล้วเหรอ สวัสดีทุกคน ฮะคุณยายโอ้สาวีดีใจที่ได้เจอหลานนะคิดถึงคุณยายจังเลยโอ้สาวีน้อยของยายโอ้ ว่ายังไงสาวีแหลน่ารัก
ไม่ใช่สาวี แหวนของยายนี่เอาใส่ซะ
โอ้งงงงงี้โอ้สาวีคุณยายวันนี้เป็นวันพิเศษของหลานนะ ใช่ค่ะเกี่ยวของหลานเหรอไม่ได้อยู่กับหลานหรือไง
เกี่ยวกับยาย
โอ้อยู่นี่เอง นี่แหละที่ฉันรอมานานยินดีด้วยนะจ๊ะมันดูเจ๋งมาก โอเคของฉัน
ยินดีด้วย
โอ้นี่ทำให้นึกถึงวันหวานเลย
อันที่จริงผมต้องไปแล้วล่ะขอโทษนะครับ
หนูต้องไปทำการบ้านแล้วยายไปด้วย
มันเป็นคืนที่ฝนตกล่ะ ใช่